พระเจ้าคาดหวังให้เราเป็น ในความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน พระเจ้าเปรียบเทียบว่าคริสตจักรเนี่ยเป็นเหมือนร่างกายเมื่อเราเริ่มเป็นคริสเตียนเนี่ย เราเป็นคริสเตียนทั้งทีนะครับเป็นคริสเตียนที่ดีไปเลย อย่าเป็นคริสเตียนครึ่งๆกลางๆเพราะว่ามันจะไม่ได้อะไรเลย จะ รอดก็รอดดั่งไฟบางทีอาจจะไม่รอดด้วยซ้ำ เอาให้รอดแล้วมีบำเหน็จเยอะๆไปเลยแต่พระวจนะพระเจ้าใน1โครินธ์บทที่12ข้อที่12บอกว่าถึงกายนั้นเป็นกายเดียวแต่ก็ยังมีหลายอวัยวะหลายส่วน บรรดาอวัยวะต่างๆของกายเดียวนั้นแม้จะมีหลายส่วนก็ยังเป็นกายเดียวฉันใดพระคริสต์ก็ทรงเป็นฉันนั้นนะครับเพราะว่าร่างกายไม่ได้ประกอบด้วยอวัยวะเดียวแต่ด้วยหลายอวัยวะ1โครินธ์บทที่12ข้อ27บอกว่าบัดนี้ ฝ่ายท่านทั้งหลายพี่แคทเธอรีน อิมมุ้ย อาจารย์เสเบลุนอาจารย์รุจีคนละจังหวัดเลยอยู่คนละทวีปเลยนะครับ ท่านทั้งหลายก็เป็นอวัยวะในกายเดียวกันเพราะฉะนั้นลักษณะของร่างกายเนี่ยหรือความสัมพันธ์ของพวกเราทุกคนที่มีต่อกันจำเป็นจะต้องอยู่ในระดับที่เป็นร่างกายเท่านั้น